ค่ะสวัสดีจ้าพบกับคุณตาเอ่อพบกับช่องฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ วันนี้ก็อ่าพ่อควานนะคะ มอบเงินนะเออมอบคะแนนนะคะ ของคุณแม่ใหญ่นะคะ ให้กับค่าช่างนะคะ ค่าเลื่อยไม้นะคะ
คุณแม่ใหญ่นะครับ
ของคุณแม่ใหญ่นะคะ
คร
สามหมด
ับคะแนน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่างครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ใหญ่ครับ
คุณแม่ครับขอบคุณแม่ใหญ่มากมายครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คุณแม่ใหญ่มอบให้นะคะ ของเป็นค่าช่างนะคะ ค่าเลื่อยไม้นะคะทำบ้านให้กับน้องฟ้าใสของเรานะคะ มอบให้อ่าคุณตาไปให้ค่าช่างให้ช่างนะคะที่มาเลื่อยนะคะอ่าจำนวน สามพันเจ็ดร้อย คะแนนนะคะ ในการเลื่อยไม้ทำบ้านให้กับน้องฟ้าใสของเรานะคะ นี่นะคะ ไม้ทั้งหมดที่ที่เลื่อยนะคะสองต้นใหญ่ ๆนะคะ ก็จะได้อ่าเยอะอยู่นะคะ ถ้าเราซื้อจากโรงเลื่อยนะคะ ก็จะราคาก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นถึงสามหมื่นนะคะคุณแม่คะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนลงมานะคะ ประหยัดลงมาเยอะเลยนะคะ คุณตาคุณตาแจ้งมาอย่างนั้นนะคะ เห็นช่างเขาอ่ามาทำให้นะคะสองวันนะคะสองวันนะคะ ก็ได้ไม้นะคะ ยาวด้วยนะคะ แล้วก็อ่าขนาดก็ใหญ่นะคะ ความกว้างนะคะ ทนทานนะคะ หนาด้วยนะคะ ที่จะมาทำโครงสร้างนะคะ บ้านให้กับน้องช้างของเรานะคะ นี่นะคะ ข้างบนนะคะ ไม้ก็ยังอ่ายังไม่พอนะคะ ก็ยังเหลืออีกนะคะอ่าเพิ่มเติมนะคะ เสริมข้างบนนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ให้แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้ได้นานนะคะอ่ะฟ้าใสหิวเหรออุ้ยยังไม่มีอะไรกินหรอกจ้าแน่ <laughs> ขอบคุณคุณแม่ใหญ่อีกครั้งนะคะ ที่มอบคะแนนนะคะ ค่าเลื่อยไม้ให้กับน้องช้างของเรานะคะ ให้กับทางครอบครัวของฟ้าใสนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่คะนะคะคิดสิ่งใดก็สมความมั่นปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ โชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ คุณแม่คะนะคะ ฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะเมตตาน้องฟ้าใสของเราด้วยนะคะ ให้มีคะแนนนะคะ สร้างบ้านนะคะ ให้น้องมีบ้านอยู่นะคะ ให้น้องมีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ นี่หน้าหน้าฝนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คุณแม่คะนะคะ ช่วงนี้ก็อดทนก่อนนะคะ กลางวันเราก็อาศัยร่มเงาต้นไม้นะคะ ป่าช้านะคะ เป็นที่หลบแดดหลบฝนก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องฟ้าใสกับคุณตาทองดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ